ครับบริษัท ESS SYNTECH นะครับวันนี้จะมานำเสนอนะครับ Slip Printer ยี่ห้อ NITA นะครับรุ่น C2008 นะครับ เครื่องนี้นะครับระบบการพิมพ์นะครับเป็นแบบความร้อนโดยตรงนะครับ ความเร็วในการพิมพ์อยู่ที่ 260มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ ก็ พอร์ตของการเชื่อมต่อนะครับที่เอามาแนะนำวันนี้นะครับจะเป็นรูปแบบของพอร์ตเป็น Bluetooth นะครับแล้วก็ USB นะครับเครื่องนี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งก็คือนะครับเราจะมีเวลาที่เราสั่งปริ้นนะครับมันจะตั้งค่าเสียงได้นะครับจะมีเสียงเตือนเวลาที่ปริ้นกระดาษออกมาแล้วหรือว่าหลังที่จะปริ้นกระดาษออกมาได้นะครับ ครับอันนี้มีเสียงเตือนนะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาสาธิตนะครับการ เชื่อมต่อนะครับปริ้นผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับเข้าเครื่อง C2008 ตัวนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรานะครับปิดสวิตช์ตัวเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็กดปิดค้าง เครื่องจะทำการ print test ออกมานะครับ นี่ครับสิ่งที่เราต้องดูนะครับก็คือนี่นะครับ BT name นะครับ Bluetooth name เครื่องนะครับชื่อว่า printer 001 รหัสที่จะเข้าไปนะครับ123456นะครับอันนี้นะครับลูกค้าสามารถตั้งค่าเองได้นะครับว่าจะให้ printer ชื่ออะไรหรือว่ารหัสเป็นอะไรนะครับนี่ครับก็ลองมือถือนะครับ
ตัวเดิม
โอเคก็เปิด Bluetooth เข้ามาใช้งานนะครับ
แต่เขาให้เอาใบนั่นไปล้างแม่
โอเค อันนี้เครื่องจับแล้วนะครับ
ใบ
ชื่อ printer 001 นะครับ
ผม
โอเค อันนี้เราก็เปิดแอปนะครับถ้าทางลูกค้านะครับมีแอปพลิเคชันของร้านอาหารนะครับที่สามารถปริ้นผ่านระบบแบบ Bluetooth ได้นะครับก็ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ โอเคอันนี้ผมมาก็เลือก Bluetooth นะครับ
แต่ตอนนี้เขาเสียเงิน
โอเค
โอ้นะ
วันนี้ไปมา
ครับผม ใช้งานง่ายครับ ครับสนใจติดต่อนะครับบริษัท ESS SYNTECH นะครับ 025301613 ครับ